อ่ะอันนี้เป็นบอสของวันพรุ่งนี้นะเป็นบอสที่เปิดตอนเวล55นะอันนี้เดี๋ยวให้น้องฮารุที่เล่นอยู่เซิร์ฟจีนลงให้ดูว่ามี mechanic บอสอะไรยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวดู mechanic นะฮะเมื่อเข้าด่านมาปุ๊บมีเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะก็เข้ามาปุ๊บก็วิ่งไปมีรองบอสมีบอสเนาะอ่ะฮารุลุยเลย ฮารุพยายามเลี้ยงดู skill บอสหน่อยนะพี่อัดคลิปแล้วนะตอนนี้ อย่าอัดจนบอสตายล่ะสงสารบอสหน่อย
อืม <laughs> พูดอย่างนี้ท้อเลย
ดู พยายามดู mechanic บอสนะคือแบบต้องเลี้ยงเลือดบอสหน่อย อ่ะด่านแรกก็มีอะไรมากก็เคลียร์มอนกิกี้ตาม map ตามปกติเพื่อเก็บ stack นั่นเองครับถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็คือวิ่งตีมอนตามเก็บ stack เฉยๆ ตีกิกี้ในคลิปนี้อาจจะดูง่ายเพราะว่าเขาแบบของตึงแล้วก็เวล80แล้วนะ ส่วนบ้านเรานี่เพิ่งเวล50กว่าๆมันก็อาจจะตึงๆหน่อยถ้าเกิดเป็นบ้านเรา โอเคป่ะเราก็เคลียร์ทางวิ่งตามปกติอันนี้ยังไม่ใช่บอสนะเป็นแค่มอนตามทางเฉยๆนะครับที่เห็นอย่างนี้
สุดท้ายแม่งมอนตามทางที่อะไรตัวมันลุ่มเลย <laughs> บอสตัวสุดท้าย
มอนตามทาง มอนตามทางตัวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเคลียร์มอนไป เดี๋ยวเราไปดู skill mechanic รองบอสกัน อย่าไปสนใจ damage ของโยโย่ครับน้องอย่าโดนตกนะฮะเราต้องเล่นตัวอาชีพ damage อาชีพหลักของเราต่อไปอย่าโดนตกเด็ดขาดต่อให้น่ารักแค่ไหนก็ตาม ไปไปไป พอมาถึงปุ๊บเราก็จะเจอกับ Master Warlock ของเราเหมือนเดิมฮะเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะว่าทางขวาเนี่ยเป็นการโหมดฝึกเนาะใครอยากไปโหมดฝึกก็ไปขวาได้ทางซ้ายเนี่ยอันนี้ก็คือเป็น กิกกี้ครับไม่ใช่บอสนะกิกกี้นะฮะ แต่พวกนี้ก็คือกิกกี้ทั้งหมดฮะ ก็เคลียร์มอน ตามปกติ หลงทางแล้วมีคนหลงทางมีคนหลงทางมีคนหลงทาง
เอาหลงทางเฮีย
เราก็วิ่งไปครับ เราใกล้ถึงห้องรองบอสแล้วนะฮะข้างหน้านี่ก็จะเป็นรองบอส เดี๋ยวเรามาดู skill รองบอสกันดีกว่าว่า skill รองบอสหน้าตาเป็นไงกันบ้าง เมื่อเรามาถึงปุ๊บ รองบอสก็จะโผล่ออกมาจากบนท้องฟ้าฮะเป็น เมล็ดอุกกาบาตร่วงลงมา บึ้ม โอเค รู้สึกว่าบอสก็ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะเป็น rank A ครับเดี๋ยวเรามาดู skill รองบอสกันดีกว่า skill แรกครับคือ skill หลุม มืดๆจะเป็น damage dot เนาะมี skill damage dot skill โจมตีด้านหน้านะฮะปล่อยเม็ดดำๆ5เม็ด แล้วก็เป็น skill ติดตามตามตัวเนาะเดินไปไหนก็ตามไปทางนั้นแหละตามหนึ่งเป้าหมายแต่ว่ามันอาจจะตาม 2-3 เป้าหมายก็ได้ครับเพราะว่าน้องเขาลงโซโล่เนาะ skill นี่อะไรตามเป้าหมายเนาะเป็น skill ติดตามเนาะ5เม็ด โดนกี่ hit อะ hit ละ 4,000 5,000 แต่ว่า def น้องเขาน่าจะเยอะ skill ส่วนใหญ่จะเป็น skill ติดตามใช่ไหมฮะลู
ใช่ใช่แบบ skill วาง
skill เป็น skill วางพื้น skill ติดตามตัวเป้าหมายเนาะ มี skill ไหนที่น่ากลัวอีกไหมลองต่อเลือดลงมาสักนิดนึงนี่ไม่แต่ว่าไม่ต้องถึงตายนะ <laughs> ตอดหน่อยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวให้ตายนะเว้ยรอก่อน
เดียวเไม่ถึง
อ่ะ skill นี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้นี่นี่
skill นี้
ร่างแยก
ร่างแยกนะอ่ะสีขาวตีได้ป่ะลองไปตีสีขาวสิ ตีสีขาวจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะลองตีก่อน อ่ะตีสีขาวตีเข้าไหมตีไม่เข้านะฮะอ่ะไปตีตัวสีแดง
ตีไม่ได้
สีแดงเข้าไหม อ่ะสีแดง
โอ้ย
อ่ะเอาตีดิมีระยะเวลาอยู่นะฮะประมาณกี่วิกลางจอ20 18 17 16ถ้าเกิดไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นวะฮารุ ฮารุลองตีไม่ทันดิพอดิลองแบบไม่ทันเวลาดิเวลาหมดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ9
หืม
8 7 6 5 4 3 2 1เกิดอะไรขึ้นวะ
หาย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันก็จะหายพี่
มันก็หายแค่นั้น
รวม
คือถ้าเกิดเราตีมันตายมันก็หายเหมือนกันถ้าเกิดเราตีมันไม่ทันเวลามันก็
ใช่
ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่หว่า
มันก็
มันก็หายเหมือนเดิม
รวม
<laughs> มันก็หายเหมือนเดิมกูก็นึกว่าจะบึ้ม อ่ะมี skill อะไรอีกอันนี้ skill อะไรอ่ะ เฮ้ย skill บึ้มรอบ
คิวเดิมพี่
map ยังไม่มาเลยนะเนี่ยยังไม่เห็นเลยอ่ะ skill อีกอันหนึ่งอ่ะ
อ่ะได้ เนี่ยมีเรียกมอน
มีกิกกี้เรียกกิกกี้ออกมา เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอุกกาบาตตก
เนี่ยนี่ไง
หลบฮะหลบออกนอกฮะไอ้ skill อุกกาบาตตกของบอสอ่ะ หรือไม่ก็กระโดดแต่ว่าแนะนำว่าให้วิ่งออกนอก
หลุด
map เลยดีกว่า skill บอสน่าจะมีแค่นี้มั้งน่าจะไม่มีอะไรละบอสฮารุเก็บมันซะ ไปห้องบอสเลยดีกว่า
จบ
โอเคและนี่คือ mechanic ของบอสนะ
นายสั่งมา
ต่อไปห้องบอสนะ
ทางไม่ขาด ทางไม่ขาด
ทำไมครับ ทำไม่ทางไม่ขาดคืออะไร
ระแวงทางขาดแล้ววิ่งตกไง
ห้องบอสนะฮะสลับบอสประจำด่านนี้นะประจำด่าน55ของเราก็คือเป็นบอสมังกรมืดนะฮะ มังกรมืด skill ที่น่ากลัวมีอะไรบ้างฮารุดูสิ มี damage DoT ด้วยนะระวังด้วยอย่าโดน damage DoT นะมี skill เป่าหน้าปล่อย breath ด้านหน้านะครับ แนะนำว่าอย่ามายืนชนแบบนี้นะยืนชนเดี๋ยวตายนะครับ พยายามตีอยู่ประมาณเล็บขบบอสข้างหลังฮะประมาณเล็บขบบอสข้างหลังประมาณห่างๆฮะ มี skill ทำ damage AOE รอบตัวนะถามว่าจะหลบ skill นี้หลบยังไงฮะลูกลองหลบให้ดูสิไอ้ skill กระทืบพื้นรอบ map อย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยหลบยังไงเดี๋ยวหลบโชว์ให้ดูนะ
มันสองอย่างก็คือ วิ่งออกวงอ่ะ
แล้วถ้าเกิดวิ่งไม่ทันนะทำไงอะ
โดดพี่ไม่ก็อันตีคัดทีตี
โดด อ๋องั้นเดี๋ยวฮารุลองโดดที่ดูหน่อย เป่าเบสอีก
ให้มันเป่าไปให้มันขยัน
ต้องรอให้มันทุบพื้นก่อนอ่ะ อันนี้ก็เป่าเหมือนเดิมอ่ะเป่าเป่ากว้าง เลือดบอสมีกี่หลอดนะ130หลอดหรอหรือ150หลอด
สาม
130
30หรือ50ไม่รู้ ใช้ดิ
บอสเป่าพื้นอย่างนี้คือ skill อะไรเนี่ย
อ๋อ skill ใหม่
มันเป่าพื้นแล้วถอยหลังนี้คือเราหลบไงเมื่อกี้เนี่ย
อย่าไปอยู่ใกล้มันนะไอ้ท่าเมื่อกี้
เราคือเวลาเล่นกับบอสตัวนี้ต้องพยายามอยู่ข้างหลังมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ชักช้าเสียเวลาต้องขับ
เนี่ยเวลาตีเนี่ยกระโดดใช่ไหม กระโดด
ไม่ทัน
ไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้จะเห็นแสงตรงเท้าของบอสอะ ถ้าสังเกตดีๆอะ
แสงตรงเท้าบอสคือจังหวะแบบจับจังหวะไงแสงตรงเท้าบอสพอแสงหมดให้กระโดดเหรอ
ก็คือ แสงมันจะแบบวิ่งขึ้นอะพอวิ่งก็โดด
อ่ะเนี่ย
นี่นี่นี่
อย่างนี้รอดอย่างนี้รอดใช่ไหมหรือไง
อ๋อ ยังโดนอยู่ ติดโล่เมื่อกี้ stack เห็นปะมันติดโล่เฉยๆถ้าไม่ติดโล่น้องน่าจะโดนซีซี
อ่า
เดี๋ยววิ่ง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  วิ่งไปก่อน damage เริ่มเข้ากูละ ยืนไป ทำอะไรไม่ได้ ชึบแต่ดีสุดคือวิ่งออกพี่
วิ่งออกดีสุดใช่ไหม
อืมวิ่งออกก็ดีสุดเพราะว่า
โอ้แต่แม่ง หลบยาก ตัวละครระยะประชิดนี่ก็น่าจะเหนื่อยมั้งแบบวิ่งเข้าวิ่งออกเงี้ย พอวิ่งออกเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งเข้ามาตีแล้วก็วิ่งออกแล้ววิ่งเข้า
ใช่
แล้วถ้าเกิดใช้ ulti นี่คือสามารถแบบ หลบ damage ได้ไหมเป็น iframe ไหม
อ่าใช่ใช่ใช้ ulti มันจะเป็น iframe พี่
คือถ้าเกิดเราใช้ ulti เราจะไม่โดน damage ไหมถ้างั้นเราเก็บ ulti ไว้ใช้จังหวะที่มันจะ stomp พื้นอย่างเงี้ยรอดใช่ป่ะ
ใช่อย่าลืมนะว่าตอนนี้เรามีเกียรติ ulti สองอันแล้วอ่ะ
โอเคอ่ะ
เรามี
ก็บอสวันพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับใครที่
อัน
เตรียมตัวลงบอสพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับแนะนำว่าให้ทำของแดงทั้งตัวเนาะ ของแดงนะฮะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้แนะนำของแดงทั้งตัวนะครับเป็นชุดอาวุธ ประดับของแดงทั้งตัวเลยนะครับแนะนำเพื่อที่ว่าเราจะต้องมีค่าต้านทาน เขาเรียกว่าอะไรค่าต้านเวทนะฮะ ขั้นต่ำคือ 1,000 นะครับ ต้องมีนะ ในการลงบอสตัวนี้โอเคไหมครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะก็ขอบคุณฮารุมากที่อุตส่าห์มานั่งลงเซิร์ฟจีนให้ดู